หนึ่งความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพรสวรรค์ เมื่อก่อนพี่มีความเชื่อที่ว่าการที่จะเรียนเก่งสอบติดได้เนี่ย มันจะต้องเรียนเก่งมาก่อน หัวดีมาก่อน ฉลาดมาก่อน ต้องมีพรสวรรค์ คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นหมอนู่นนั่นนี่ถึงจะเรียนเก่ง ถึงจะสอบติดได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันเป็นความคิดที่ผิด ซึ่งจริง ๆ แล้วพรสวรรค์มีผลไหมจริง ๆ มันมีนะ แต่แม่งน้อยมาก และมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่แม่งมาตอกย้ำพี่ว่าเฮ้ยพรสวรรค์นะมันมีผลนะ แต่แม่งน้อยมากๆคือเรื่องราวของเด็ก 66 ที่ชื่อเดน เดนเป็นลูกศิษย์พี่เมื่อปีที่แล้วเป็นรุ่นเด็ก 66 คือถ้าถามว่าเขาเรียนเก่งไหมพี่ว่าก็ประมาณหนึ่งไม่ได้แบบโหท็อประดับจังหวัดโรงเรียนระดับประเทศไม่ใช่ แต่คือประมาณหนึ่งแต่สิ่งที่พี่เห็นจากเดนนะคือความสม่ำเสมอและวินัย ถ้าใครที่ลุยในคอร์สคณิต A level กับพี่จะรู้ว่าพี่มีรวมข้อสอบมหาลัยประมาณ 1,000 ข้อ ซึ่งเดนเองทำครบทุกข้อ แต่ไม่ใช่วันหนึ่งทำ1,000ข้อรวดเดียวไม่ใช่แบบนั้น สิ่งที่เดนทำคือความสม่ำเสมอแล้วก็วินัยหมายความว่าทำทุกวัน10 ข้อ วันละ10 ข้อ วันละ10 ข้อ วันละ10 ข้อ ข้อไหนไม่ได้ก็ส่งมาถามพี่หรือรู้เฉลยแล้วงงก็ส่งมาถามพี่นู่นนั่นนี่ทำทุกวันเป็นเดือนเดือน4 เดือน 5 เดือน ไปเรื่อยๆ จนแม่งครบ1,000 ข้อ และสุดท้ายไอ้ความสม่ำเสมอ ความมีวินัยการทำวันละนิด โดยไม่สนใจพรสวรรค์ว่ากูจะมีหรือไม่มีแม่งไอ้มีวินัยกับไอ้ความสม่ำเสมอ แม่งส่งผลให้เดนสอบติดวิศวะจุฬา ดังนั้นถ้าน้องเองที่ฟังอยู่อ่ะไม่ได้เก่งมาก่อน ไม่ได้หัวดีมาก่อน ไม่ได้มีพรสวรรค์ไม่มีนู่นนั่นนี่ ให้น้องเชื่อไปเลยว่า น้องแม่งสอบติดได้แน่นอน แค่ความมีวินัยกับความสม่ำเสมอ มันจะพาให้น้องสอบติด และมันจะพาให้น้องสำเร็จในทุกๆเรื่อง เหมือนอย่างที่เดนทำ